สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านไส้กรอกครับ
ไส้กรอกฮอทดอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับ
ไส้กรอก ที่เซเว่นอร่อยอร่อยนะครับ
สวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับ
มีขายอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับเริ่มจากทางนี้เลยครับ
อ๋อ มีไส้กรอกไก่ไส้อันนี้ไก่ครับ
ครับ
เนี่ยนี่ไก่อันนี้หมูแบบนี้
อ๋อ
ไส้กรอกอันนี้ของซีพีก็มีครับ
โบโลน่าพริกใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีพริกกับไม่มีพริกครับ
โบโลน่าคาโบ
ครับ
แล้วก็มีปูอัดครับ
อ๋อปูอัด
ปูอัดนะครับ
อาซามินะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คือไส้กรอกอีสานใช่ไหมครับ
ไส้กรอกอีสานครับ
เป็นหมูหรือเนื้อครับ
เนื้อไอหมูครับ
เป็นหมูนะครับ
อันนี้ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมูนะครับ
เต้าหู้หมูอันนี้หมูเด้งครับ
ครับหมูเด้งนะครับ
แล้วก็ อันนี้ทอดมันปลากราย ลูกชิ้นปลา อันนี้หมูกระเทียม
หมูกระเทียม
ยออุบลครับของแท้ครับ
แล้วก็ตัวนี้กุนเชียงใช่ไหมครับ
กุนเชียงครับผม มี
กุนเชียงเท่าไหร่ครับ
ทุกอย่าง35ครับ3 อย่าง 100ครับ
3 3 5 3 อย่างร้อยนะครับ
ครับผม
หมูยอเท่าไหร่ครับ
35ครับ 3 อย่าง
ครับ
100
อ๋อทุกอย่าง35หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทุกอย่าง35รวมกัน101ได้3อย่างคละกันได้หมดเลย
อ๋อ 3 แพ็ค100นะครับ
ครับผม
จอกุ้งก็มีนะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขายที่ไหนครับ
อ๋อที่ตลาดโรงทานครับอ่อนนุชนะครับ
ที่เดียวเหรอครับ
ครับผม
แล้วก็เสาร์ที่ขายที่ประจำเลยใช่ไหมครับ
ขายที่นี่ประจำครับ
ขายดีไหมครับ
ขายดีครับวัดเทพลีลาครับ
ครับ มีปูอัดไหมครับปูอัด
อ๋อผู้อาจมีครับ
ปูอัดก็35ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ซื้อเลยครับ
อ๋อเราจะซื้อปูอัดชุดหนึ่งนะครับ อ๋อเป็นไส้กรอกฮอทดอกจาก สาฟาร์มนะครับ และก็ CP นะครับ เกตตี้
ครับ
จ่ายตังค์คุณลุงเขาครับ
เป็นทอน5 บาทครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ โอเคนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับผม
ครับ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับร้านไส้กรอกร้านหมูยอนะครับ แพ็คละ35 3 แพ็ค100นะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลาครับ